ไปเดินในสวนมาไปเจอ ตัวกวักมรกตเขียวด่างเหลืองเชื้อด่าง ที่เราวางทิ้งไว้ เราเราวางไว้เนี่ยสามกิ่งมันเขาไม่ด่างเราก็เลยวางไว้กับพื้น กับตัวที่มันเป็นเขียวดูวันนี้ ที่เราไปเจอมา เห็นปะ คือด่างแบบ ด่างทุกใบอ่ะเหมือนเหมือนเขานอยอ่ะ เห็นปะนี่คือด่าง ด่างทุกใบกันเลยทีเดียวนะฮะ ก้านก้านไม่ได้ด่างนะ ก้านเขียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก้านเขียวก็จริงแต่เส้นชมพูวิ่งนะ เส้นชมพูวิ่งทั้งทั้งเส้นเลยถึงถึงว่าทำไมมันถึงด่าง อย่าเพิ่งทิ้งแล้วที่มองว่าเว้ยมันก็เขียวมันไม่ด่างหรอก อย่าเพิ่งทิ้งพี่ๆจ๋านี่ดู ดูของผมก่อน เป็นกระถางแปดนิ้วแล้วรากทะลุแล้วนะ รากทะลุแล้วพี่ๆแล้วคิดดูว่าถ้าผมทิ้งไปวันนั้นอ่ะ ผมจะได้เห็นไม้สวยๆแบบนี้อีกไหม ก็ไม่ สวยฉ่ำ ฉ่ำมงฉ่ำใจนะฮะ แหม ข้อดีของการเลี้ยงแบบไม้ใจเย็นก็แบบนี้เนาะส่วนกิ่งเนี่ยถามว่าตัดตัดเลยได้ไหมกิ่งกิ่งเขียวเขียวเขียวใหญ่ๆเนี่ย ก็ถามว่าตัดเลยก็ตัดได้ครับผมแต่ว่าผมอยาก ยังยังไว้ก่อนดีกว่า ให้เขาแบบ ค้ำคือคำว่าให้ให้ค้ำก็คือ ให้เขาหาสารอาหารเลี้ยงตัวด่างเนี่ย ให้ใบด่างมันแก่แล้วค่อยตัดตัวเนี่ยไปแล้วก็ไปไปชำใหม่ไปกระถางใหม่ให้มันมี เพราะว่ามันมันมีเปอร์เซ็นต์ด่างอยู่แล้วไง มันออกจากหัวเดียวกันเลยเนี่ย พี่พี่มันออกจากหัวเดียวกันเลยนะ จากช่องเดียวกันเลยมันมีเปอร์เซ็นต์ด่างสูง แล้วก็เอาตัวนี้ไปขยายต่อ ขายเป็นขยายเป็นฟอร์มฟอร์มกิ่งนะไม่ไม่ไม่ใช่ขยายเป็นฟอร์มแบบฟอร์มใบไม่ผมจะฟอร์มกิ่งเลยทันใจดี นะครับ ไปแล้วนะ